พระบาท รับพระราชทานปริญญาบัตรต่อพระหัตถ์เพื่อเชิญไปพระราชทานแก่นางสาวอัสมา พุคโต ก่อนกำหนดวันพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นกรณีพิเศษ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์นั้นเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ในโอกาสนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอประกาศให้ทราบทั่วกันว่า นางสาวอัสมา พุคโต เป็นครุศาสตรบัณฑิต แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาทุกประการ ประกาศณวันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2563 ศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดี
ส่วนนี้ใช่ไหมดี เป็นจริงๆที่เรานะ นะครับผมจบ